สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว วิ่ง 15 กิโลครั้งแรกนะคะ เป็นระยะเริ่มวันแรกนะคะ ก็จะ วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ นับแค่กิโลแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องเวลาเอากิโลไว้ก่อนนะคะ แล้วจะเดี๋ยวมาชมการวิ่งไปเลยนะคะ ก่อนวิ่งก็ได้ เตรียมตัวมาก็คือ กิน ก่อนที่จะวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง กินไข่ต้ม2ฟอง แล้วก็ กิน เฉาก๊วยมา1ถ้วยนะคะ เพื่อจะเป็นของหวานจะได้มีแรงวิ่งนะคะ ก็ ระหว่างวิ่งก็จะมีสปอนเซอร์กับน้ำอีกขวดหนึ่งนะคะ คือวันนี้ เรากะว่าจะวิ่ง 10 กิโล หรือ 14 รอบ แล้วค่อยพักครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ 3 กิโลก็พักอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายครบ 15 กิโลก็ จะพักครั้งสุดท้ายก็จบเลยนะคะ ก็คือนี่คือคอร์สของการวิ่งก็คือ ถ้ามีเวลาเยอะ ก็จะวิ่งเยอะก็คือ 15 กิโล ถ้ามีเวลาน้อย ก็อาจจะวิ่งแค่ 5 กิโลหรือ 10 กิโล ก็แล้วแต่ระยะเวลา ก็อาจจะมี 5 กิโล 10 กิโล และ 15 กิโล แล้วก็พักอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ตามแต่ ความเหมาะสมของ ร่างกายของตัวเองนะคะ ต่อไป เราจะมาวิ่งกันเลยนะคะ วันนี้วิ่งมา 15.32 กิโล ใช้ระยะเวลา 2 ชั่วโมง 10 นาที เหงื่อท่วมตัวเลยนะคะ แต่ก็วิ่งได้เรื่อยๆ เพราะว่าไม่ได้ทำเวลาค่ะ แต่ว่าเอากิโลไว้ก่อน เหนื่อยมากๆค่ะ จุดเริ่มต้นของการวิ่ง 15 โล ก็ต้อง ถ้าอยากวิ่งได้ ถ้าจะไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอน 21 โล ก็ต้องมีวินัยและอดทนค่ะ ก็จะซ้อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าฤดูกาลแข่งขัน สักวันหนึ่ง เราจะวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอน หรือ 21 กิโลได้นะคะ สำหรับวันนี้ ก็คือขอจบการซ้อมวิ่งเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมเชียร์แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ